วันนี้จะมาสอนลงกุญแจ quest สุดท้ายของ Godly Gilgamesh นี่นะครับ ลงยังไงบ้าง ทีมตามนี้เลยครับ เซเบอร์ แอตตา ทรง แล้วก็ไอดอล กับบูมา key สำคัญสำคัญอ่ะ คือบูมาแล้วก็เซเบอร์กับ gilgamesh gilgamesh เนี่ย เอามาใช้ปิดบอสนะ ตอนบอสเลือดเหลือประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บี ลงยังไงป่ะเดี๋ยวไป ดู skill กันเลย พวกทรงเนี่ยผมเล่นเป็น สาย crit damage นะ ไอดอลก็อัพเงินนะ นี้ ส่วน gilgamesh อะต้นไม้ตันก็ได้ไม่ตันก็ได้นะครับ บูมาก็อัพเงินเหมือนกัน ป่ะลงกัน ก็อันนี้เป็น ไอ ดี ลูกค้านะ ที่จ้างผมลง ผมก็เลยถือโอกาสเอามาทำคลิปสอนเลยแล้วกัน ก็วางไปเลยไอดอล จริงๆไม่จำเป็นต้อง buff แดงก็ได้นะ ขอแค่ อวตารก็พอนะ ก็วางทรง ไปก่อน หลายคนคงสงสัยว่าบูมาดียังไงถึงเอามาเข้าทีม คือบูมาเนี่ยมันจะมี skill กดทั้งหมดสาม skill ซึ่ง skill กดแต่ละอันน่ะถือว่าดีมากเลยนะ เดี๋ยวไปดูกัน รออัพก่อน ก็มาตรงที่เลือก buff เลือก buff เนี่ย ถ้าเกิดเราเอาตัวเงินมาสองตัว เราสามารถเลือกอัพแพงขึ้นได้เลย เพราะเงินเราจะเหลือเฟือมาก จริงๆก็พยายามเลือก buff ที่เป็น speed ก็ได้ หรือว่าโค้ดก็ดี พยายามทำให้มัน buff ไม่แบบกินเราอะ เดี๋ยวบูม่ารอเต็มนะ รอลูกบอลครบเจ็ดลูก คิวนี้กดไปได้เลย เดี๋ยวเซเบอร์เนี่ยเราจะพออันเนี้ยขึ้นเลขหกอ่ะเราจะกดหยุดทันทีเลยนะ ถ้าใครไม่มีแอตตาเนี่ยใช้ไอเซนก็ได้นะหรือเปลี่ยนจากทรงเป็นอิจิโกะก็ได้ Godly นะ อันนี้ก็เป็นบอสสปาทุกๆสิบ wave จะมี mini boss ออกมาตัวหนึ่ง กดจุดเลย ก็เดี๋ยวเซเบอร์มันจะมี skill กดตรงนี้อีก skill หนึ่งนะก็คือหลังจากที่เรากดใช้ตรงนี้แล้วเราก็สามารถกด skill อันนี้ได้แต่เราจะเก็บไว้กดตอนที่บอสออกมาส่วนบูม่ากดใช้ไปเลยนี่ เราเลือก skill ที่สามนะ บวกยี่สิบ damage buff พอจะถึง wave บอสอะ wave ที่ห้าสิบอะ มันจะมีบอสออกมาตัวแรกก่อน หลังจากที่เราฆ่าบอสตัวนั้นตายอะให้ปรับเป็นคูณหนึ่งทันทีเลย แล้วก็รัว skill รัว skill ก็คือ นี่พวก skill idle เงี้ยกดไปได้เลย รัว skill พวก skill กดอันเนี้ยเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวจะสอบเนี่ยพอบอสตัวนี้ตายอะเรากดคูณหนึ่งแล้วนะ อืมปรับไปคูณหนึ่ง กดไอดอล กดอันนี้ กดปุ๊บ ที่ทรงเรากด ต้ากด โอเคแล้วก็ปรับเป็นคูณสาม แล้วก็อย่าลืมเข้าวงนะ ถ้าเราไม่เข้าวงอ่ะตัวเราจะหายคิวของเซเบอร์อ่ะ ทำ damage ธาตุบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสิบวินาที ส่วน gilgamesh ก็เหมือนเดิมเอาไว้กดตอนที่บอสเลือดเหลือประมาณ สี่ร้อย บี ก็คือจะตายทันทีเลย เราต้องรีบเข้าวงนะ เวลาไม่มาการจัดการคิดมาก มาเห็นไหมพอดีเลย <laughs> โอเค แค่นี้เราก็ชนะแล้ว